ครับ Good afternoon สวัสดีตอนกลางวันครับผม อ้าว เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ลอยกระทงครับ หลงทางกันไปไหน ถูกหวยกินกันด้วยใช่ไหม <laughs> รายรับใจเดบันดัง ต้องเจอทุกรูปแบบครับ เกิดเป็นคนรูปแบบ ไม่เจอเลยมัน ชีวิตไม่สมบูรณ์แบบ ถือว่าไม่ได้เกิดมาสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบไม่ได้แบบพิการ สมบูรณ์แบบแบบชีวิตมันจะมีครบรสครบทุกรสชาติ เปรี้ยวหวานมันเค็ม ร้อนนิดๆเผ็ดหน่อยๆอ่ะมาวันนี้ประชมไพ่คนที่เกิดวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 18 นะครับ 18 พฤศจิกายน 2567 นะครับมาชมกัน เริ่ม ใบที่ 1อ้าว อย่าตามมาสิ นี่ น้อยแน่น้อยแน่ ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบที่ 4 ใบที่ 5 ใบที่ 6 ใบที่ 7 ใบที่ 8 ที่ 9 ใบที่ 10มาชมกันครับ ใบแรกและใบที่ 2 คือความเป็นอยู่ณสถานเวลานี้ นั่นก็คือ อ้าว มนุษย์เป็นมนุษย์เบื่อวันจันทร์ <laughs> มนุษย์ไม่ชอบวันจันทร์ก็คือคนทำงานเงินเดือน ก้าวไม้เท้าเรื่องเบื่อเบื่อหน่ายๆกับเรื่องการงานนะครับ ไม้เท้าการงานมีเด็กถือไม้เท้าขึ้นมา ครับ ก็ต้องขยับเขยื้อนตัวเองแล้วล่ะครับ ถ้าเกิดทำอะไรเหมือนเดิมแบบเดิมเนี่ย แล้วยิ่งมาเนี่ยนี่ก็เดินทางแล้ว ไอ้ควีนไม้เท้าเนี่ยก็ไม่นิ่งอยู่แล้ว เรื่องการยิ่งเรื่องอาชีพการงานดูไม่นิ่งอยู่แล้วไพ่เหรียญสี่เหรียญถือว่าเงิน พอมีเก็บพอมีใช้ ถ้างกหน่อยขี้เหนียวหน่อยก็จะดีมากประมาณนั้น จะเด่นเรื่องการงานนะครับ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยการงานขึ้นมา4ใบแล้ว ถือถ้วย1ถ้วย The Justice 9ถ้วย แล้วก็ 6เหรียญ นะครับ มีไพ่ใหญ่อยู่ใบเดียวคือไพ่จัสติกนะครับ มันเหมือนบททดสอบอะไรบางอย่างกำลังจะเข้ามาหาคุณในเรื่องของอาชีพการงานนั่นแหละที่คุณเบื่อเบื่อเนี่ย งานมันซ้ำซ้อนซ้ำแซะซ้ำเติมซ้ำอะไรเยอะแยะเกินไปหรือเปล่ามันก็เบื่อได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะทำเป็นลูกจ้างทำงานอิสระทำขึ้นก้าวไม้เท้าก็คือเบื่อเบื่อก็คือเบื่อแต่ว่ายังทำอยู่นะเบื่อแต่ยังทำอยู่นะก้าวไม้เท้าเบื่อแล้วยังไม่ไปนะเพราะว่า โดยส่วนใหญ่สถิติเนี่ยคนได้ก้าวไม้เท้ามักจะแบบเอาไปเปรียบเทียบจะกับเปรียบเทียบกับเพื่อนอย่างเงี้ย กับพี่กับน้องกับใครก็ได้ที่แบบเฮ้ยมันก็เพื่อนกูเรียนมาด้วยกันเฮ้ยมันไม่ได้เก่งกว่ากูทำไมเงินได้เงินเดือนดีมันเอ้ยทำไมงานมันสบายจังวะอะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละครับคือคนที่ชอบ เอาไปเปรียบเทียบพอเปรียบเทียบก็ไม่มีความสุข ไม่มีความสุขก็จะหาที่ที่มันสุข เดี๋ยวไปที่ใหม่มันก็เปรียบเทียบใหม่อีกแหละมันก็หาเรื่องเปรียบเทียบอีกแหละนั่นแหละครับก้าวไม้เท้าอ่ะรากศัพท์มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันเบื่อแต่มันไปไหนไม่ได้เราก็ไม่ต้องเบื่อเลิกเบื่อแล้วก็สนุกกับมันซะ หาคู่หูคู่ใจเนี่ยมาช่วยกันคิดมาช่วยกันอะไรกันหน่อยนะครับ อยู่คนเดียว คิดคนเดียวบางทีมันก็ ไม่สำเร็จอยู่คนเดียวมันไม่เติบโตมันไม่ได้มี กระบวนการคิดผ่านกระบวนการคิดจากผู้อื่นมาวิเคราะห์อะไรกันเนี่ยเหมือนที่ผมดูผมก็วิเคราะห์นะครับ เรื่องการงานถือว่าไม่ได้ย่ำแย่นะครับไม่ย่ำแย่นะครับ ยกเว้นเบื่อเรื่องเบื่อมันเรื่องปกติผมก็เบื่อ แต่สิ่งที่ผมทำอันนี้ผมถือว่าไม่ใช่งานผมถือว่า มันเป็นสิ่งที่ผมชอบผมมีความสุขผมก็ทำ นะครับ ถ้าเรียกเป็นงานก็คือได้ค่าครูเป็นผลพลอยได้นะครับจริงๆได้สร้างบุญสร้างอานิสงส์ได้ช่วยเหลือผู้ที่เขา มีปัญหาเรื่องมีความทุกข์เรื่องการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยเนี่ยหมอดู ที่จริงเป็นอย่างนี้นะครับ จะทำนายทายทักก็จะทายทักไอ้สิ่งที่ มันมีแววว่าอันตรายมากๆ แต่มันก็มีกฎเหล็กห้ามบอกอะไรตรงๆนะจริงๆอ่ะครับเพราะฉะนั้น ผมก็จะบอกอย่างที่เป็นจริงเนี่ยความเป็นจริงของท่านคืออะไรจัสติกเนี่ย ตอนนี้เหมือนท่านอยู่ในการกับตัดสินใจกับเรื่องงานของท่านก็ได้นะครับเพราะตำแหน่งจัสติกมันอยู่ตำแหน่ง ที่ทำงานหรือที่บ้านหรือที่ที่ท่านใช้ชีวิตส่วนใหญ่อะถ้าคนทำงานประจำมาแน่นอนครับชีวิตส่วนใหญ่มันอยู่กับงานอยู่แล้วครับลืมตาตื่นเนี่ยเอาสมมุติว่าวันหนึ่ง12 ชั่วโมงตื่น6 โมงเช้า ไปมืด6 โมงเย็นอย่างเงี้ย 8 ชั่วโมงเนี่ย อย่างน้อยแล้วแหละอยู่ที่ทำงานแล้วนั่นแหละไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่จะเบื่อ แล้วก็ระวังเรื่องอารมณ์ด้วยสามดาบเนี่ยสามดาบเนี่ย เป็นได้ทุกเรื่องนะครับไม่ใช่เรื่องเดียวไม่ใช่เรื่องโอ้ยมีความรักมีคนที่สามเข้ามาแทรกมีมือที่สามมาแล้วเหรอมันบางทีเรื่องงานของคุณนั่นแหละคนที่ไม่ได้รู้เรื่องงานของคุณแล้วมาวิพากษ์วิจารณ์คุณมาแบบตำหนิคุณนั่นแหละมึงไม่รู้ว่ากูทำยังไงมึงต้องทำขนาดไหนกูจะได้มาออกขนาดเนี้ยนั่นแหละประมาณนั้นแหละใช่ ก็คือไอ้พวกสามดาบ ไอ้พวกชาวบ้านนั่นแหละ อ่ะการเงินต่อมาการเงินมีแค่4เหรียญกับ6เหรียญ6เหรียญนี่ก็ผมแนะนำให้ทำบุญทำทานซะบ้างนะครับช่วยเหลือผู้อื่นเขาบ้างทำบุญทำทานช่วย คนยากคนจนช่วยคนลำบากเนี่ยแหละครับอันนี้แหละครับได้อานิสงส์ไวไวด่วนๆนะครับ ไวด่วนๆเลยไม่ต้องมีกระถงกระโถนอะไรครับนี่แหละทำไปอย่างที่ทำอยากทำอะไรให้ก็ทำอยากซื้ออะไรให้เขาใช้ก็ซื้อไปนะครับ4เหรียญ เพราะฉะนั้นเงินมันอยู่ใน อะไรที่มันจำกัดอ่ะมันจำกัดอ่ะ มันจำกัดมัน แทกเถือกไปไหนไม่ได้แต่ว่าไอ้6เหรียญมันคือเงินรั่วไหลนะครับรั่วไหลเพราะฉะนั้นเมื่อมันรั่วไหลก็ ดีกว่าไปเสียไปโดยไม่ได้อะไรเลยอย่างน้อยอ่ะคุณ ให้ขอทานคุณซื้ออะไรให้เขากินให้เขาใช้แล้วมีความสุขนั่นแหละคุณจะได้มีความสุขเต็มๆกลับมานั่นแหละเขาเรียกว่าลดละกรรมแล้วก็ได้อานิสงส์ คือคุณมีความสุขทันที พระพุทธเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลดละกรรมให้คุณทันทีเมื่อคุณรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่คุณได้ให้นั่นแหละครับ ต่อมาเรื่องความรักเรื่องความรักมี9ถ้วยมี1ถ้วย9ถ้วยรักซ้อน1ถ้วย บางทีอาจจะเจอรักใหม่หรือบางทีอาจจะไม่เจอเจอแค่ในจินตนาการก็ได้ เจอจินตนาการเยอะจัดอ่ะ9ถ้วยผมก็ตีไปแล้ว9คนนะตีแบบมักง่ายเลย ถ้ามักน้อยมักไม่ง่ายนะมักน้อยเพราะว่าประมาณ3คนนะ ถ้าเรื่องความรักมันจำเป็นอะที่มันจะต้องมี3ดาวเข้ามาเกี่ยวข้องมันจำเป็นที่จะต้องพูดเพราะว่ามันมีมือที่3เข้ามาแทรกแล้วไพ่มันก็ขึ้นรักซ้อนด้วยแล้วเพื่อเพิ่งจะคบกันไม่นานหรอกเพิ่งหรือว่ายังอาจจะยังไม่ได้คบกันจริงจังแต่คิดไปไกลแล้วอะ สรุปความรักมันก็ไม่ค่อยโดดเด่นนะครับไม่ค่อยโดดเด่นไปแอบรักผัวรักเมียชาวบ้านเขานั่นแหละเด่น <laughs> เด่นไปแบบนั้นระวัง ไม่มีความสุข ต่อมาเรื่องสุขภาพโรคหัวใจโรคปอดโรคความดันเนี่ย ไอ้2ใบเนี้ยโรคคอเลสเตอรอลกินเก่ง เนี่ยครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นสิ่งที่จะ มีทางเป็นไปได้ก็คือของคนเกิดวันจันทร์นะนี่ครับนี่คือภาพรวมนะครับก็ไม่ถึงกับเร็วร้ายอะไรนะครับแต่ว่าการตัดสินใจของท่านเนี่ย ถ้ามีอารมณ์เป็นส่วนร่วมนะพังนะพังจริงๆนะถ้าท่านไม่ใช้ เนี่ยท่านไม่ใช้ตาชั่งเนี่ยเห็นตาชั่งไหมเนี่ย ตาชั่ง ตาชั่งคืออะไรตาชั่งคือเหตุและผลและสติสัมปชัญญะเนี่ยถือดาบถ้าใช้ดาบถ้าท่านใช้ดาบท่านก็เท่ากับใช้อารมณ์เพราะนั้นระวังนะครับ มันถึงขั้นตกงานเลยมันไม่มีภัยแรงขนาดนั้นหรอกครับ แต่มันจะอยู่ไม่มีความสุขนะสิ อย่าโลเลนะครับใช้เหตุและผลคุ้มหรือไม่คุ้มที่จะทำไปที่จะเสียไปเนี่ยที่จะวัดไปเนี่ยที่จะสวนมันกลับไปเนี่ย มันคุ้มหรือไม่คุ้มแค่นั้นเองตัดสินใจแล้วนึกได้เลย เหมือน เราไม่ได้ผิดอ่ะเราไม่ได้ปาดหน้าแล้วมันมาหาเรื่องเราว่าเฮ้ยมึงปาดหน้ากูอ่ะเหรอผมปาดหน้าพี่อ่ะ ไงมึงขับรถไงมึงวะบอกก็ถ้าผมเป็นงั้นจริงผมขอโทษด้วยอ่ะไอ้เหี้ยมึงง่ายไปเปล่ามึงปาดหน้า อ้าวเราจะให้ผมทำยังไงอ่ะ อ้าวมึงขับพูดอย่างนี้มึงก็หาเรื่องแล้วกูหาเรื่องอะไรมึง มึงตั้งชื่อเรื่องยัง <laughs> ประมาณนี้แหละผมเจอคนพวกเนี้ยผมก็บอก มันไม่มีประโยชน์อ่ะเอ๊ะมันจะต้องใช้กำลังผมก็จะถามว่าอะไรอ่ะท้าต่อยกันอีกแล้ว ต้องใช้กำลังกันตลอดเลยผมยอมแพ้แต่ให้ต่อยฟรีไม่ได้นะ คือผิดผมก็ยอมรับผิด แต่ถ้าส่วนออกกำลังไม่ใช่ว่ากลัวนะบอกเลยว่าไม่ได้กลัว แต่พ่อแม่ อุตส่าห์ให้เราเรียนมาตั้งแต่อายุยังไม่ถึง10 ขวบ เพราะท่านเขาอยากให้เราใช้ความคิดมากกว่าไม่ได้ใช้กำลังก็ถึงส่งเราเรียนไง ผมพูดในใจนะถ้าผมพูดออกเสียงก็โทษทีผมแน่ แต่ผมก็ยอมกูผิดผมขอโทษกับพี่ยกมือไหว้ไปอะไรนั่นแหละ แต่ทุกครั้งที่ผมยกมือไหว้ใครอ่ะ ผมมีเป้าหมายนะผมไม่ใช่ไหว้มั่วซั่วนะใครอายุน้อยน้อยกว่าผมหรือผมเห็นนะผมก็ไหว้นะครับบางครั้งผมรู้สึกได้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานในตัวเขามีสิ่งดีๆเยอะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยแต่ละคน ผมรู้สึกได้ผมก็ต้องจะ ขอสวัสดี น้อมนะครับนอบน้อมขออนุญาตสวัสดีจากนอบน้อมนั่นแหละครับ นะครับนี่เป็นภาพรวมคนที่เกิดวันจันทร์สงสัยอะไรสอบถามนะครับ ถ้านิ่งถ้าเงียบก็จบอะ ท่านก็งงอยู่เหมือนเดิมเพื่อไม่การงงก็สอบถามมาได้นะครับสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ เป็นอย่างนี้ครับวิธีการดูของผมนะครับคือการวิเคราะห์ แล้วก็ เอาออกมาตีแผ่ซะว่ามันเป็นยังไง กลางไม่เห็นมันเปิดไพ่แบบกว้างนะครับการดูแบบกว้างๆมันจะได้ครอบคลุม แคบกับคนใดคนหนึ่งหรอกนะครับ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ผมบอกแล้วถ้าท่านยังสงสัยไพ่มันมาขึ้นอย่างเงี้ยและฉันกำลังจะเป็นอย่างนี้อยู่ฉันควรจะทำยังไงเพราะหมอไม่ได้พูดอย่างเงี้ยถ้าคุณถาม ผมเห็นจากไพ่ปุ๊บอ๋อก็ทำงี้เลยครับทำงั้นปุ๊บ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 เนี่ย คิดให้มันง่ายคิดซะว่าการใช้ชีวิตก็เหมือนการตั้งโจทย์เลขอ่ะ คุณก็อย่าไปตั้งให้มัน บวกลบคูณหารใส่ กำลังค่าพงค่าพายอะไร ยกกำลังส่งกำลังสองวุ่นวายคุณตั้งโจทย์ชีวิตให้มัน2 บวก 2เป็น4 3 บวก 3เป็น6 1 บวก 1เป็น2อะไรอย่างเงี้ยง่ายๆไปเลย ถ้ากูทำอย่างเงี้ยแล้วกูจะได้อย่างเงี้ย จบบางทีมันก็ง่ายนะ มันง่ายเพราะว่า ทุกอย่างมันง่ายเพราะว่าคุณคิดว่ามันง่ายถ้าทุกอย่างมันยากก็ถ้ามันยากก็เพราะว่าคุณคิดมันยาก เพราะฉะนั้นก็ แค่คิดให้มันง่ายมันไม่ได้สมหวังสมใจ โดยอะไรหรอก มันต้องใช้เวลาทั้งนั้นแหละการโกหกตัวเองการรู้สึกว่าดีจิตใจคุณถ้าจิตใจคุณเริ่มต่อต้านน้อยลงน้อยลงไอ้สิ่งเหล่านั้นก็จะเข้ามานะครับนั่นคือเขาเรียกว่ากฎแห่งการดึงดูดอะแรงดึงดูดกฎแห่งแรงดึงดูด คุณจะสมมุติตัวเองว่าเป็นแม่เหล็กก็ได้อะง่ายๆแม่เหล็กแห่งความสุข ทุกมันก็จะดูดความสุขเข้ามาหาคุณ คุณอยากจะเป็นแม่เหล็กดูดเงินหรือเปล่าเงินมหาศาลกองโตมโหฬารนะ คุณก็ต้อง มีส่วนประกอบหลายอย่างแต่ใช้วิธีสั่งจิตอย่างเดียว มีความเป็นไปได้ 50% ถ้าคุณทำถูกวิธี อีก 50% นั่นคือคุณทำอย่างตั้งใจแล้วก็รู้สึกได้จริงมันก็จะเกิดขึ้นจริงนะครับ นี่คือเรื่องของจิตใต้สำนึกสะกดจิตซะ1ดอก มีใครสงสัยไหมครับไม่มีนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับ วันจันทร์ของท่านนะครับ <laughs> ผมก็เป็นหนึ่งนั้นแล้วแหละเหมือนกันแต่ว่าทุกวัน ผมก็จะโบยบินออกมา ไม่ใช่ไม่ชอบกฎระเบียบแต่ว่า มันเสียเวลา วันหนึ่งสามารถทำอะไรได้เยอะแยะแต่มาทำอะไรที่ได้น้อยและเงินก็น้อยตามไม่ได้รู้สึกไม่ดีแต่ว่าทำเถอะครับ ไม่ทำก็อด <laughs> นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงขอให้ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลคุ้มครองขอให้ท่านสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านหวัง ขอให้เจอเจ้านายดีๆเจอเพื่อนร่วมงานที่เข้าใจนะครับเจอความรักก็ขอให้เป็นรักที่ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ ไม่ใช่เจอกันเป็นมวยคู่เอกใส่กันอย่างเดียวแบบปับปุ๊บแบบไม่ได้นะครับใจเย็น <laughs> ใจเย็นนะครับความรัก นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ทุกท่านเลยนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ